กล่องกล่องกล่อง กล่องมันไปใส่ แป๊บโอ้เชิดมา โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเมลัน โหยเคมึง ดวงดีชิบหายนะ โอเค แล้วก็ประมาณนั้นนะประมาณนี้ก็ ตึบตึบตึบ โอเคเว้ยเรา เฮีย คือมันมีวิธีเกียนเว้ยเรา จะใช้เปล่า ห้องสีใส่บ่สันดอก โอเคครับผม เป็นวิธีที่ โคตร โคตรเร็วและยำแมวเลยเว้ย ห้องหิตามันโซโล่อย่างกัน เอาละครับวันนี้ โอเคผมดู งานนี้ก็ โห โอเคผม อ๋อ ก็จะเป็นสูตรนะครับ จะได้ทั้งเซ็กซินทั้งคอสโมนะครับโอเค มาลองทำกันเลยนะครับโหยเท่เป็นไงล่ะ โอเคผมตอนนี้ก็ เป็นวิธีที่ <laughs> โคตรชั่วกันเลยทีเดียวเว้ยอีก เราจะรอ player เว้ย เป็นการตัดคลิปได้โคตรสบายครับผมประมาณนั้นนะประมาณนี้ก็ตัดคลิปครับผม เจอกันตอน deathmatch นะครับ <laughs> โอเคผมจังหวะนี้โอ้โห คือ ดูนี่ครับ <laughs> มันมีคนมาเบิ่งเขาพร้อม โอ้โหยังแม่งแจ่มแมวชิบหายนะ โอเค โอเคเว้ยเรามาดู โคตรสุดยอดมหาไม่ปไรกันเลยนะครับ การแข่งขันจะจบลงอีกใน15นาทีเว้ยแล้วก็ <laughs> โยจิโร่แม่งมาเจอเราก่อนเว้ยคือ อันนอ เป็นไงฮะ เจ๋งปะล่ะ มันเฟี้ยววะ โอเคผมเรามา ดู โอ้มันถามด้วยนะครับ ทำไงนะครับไม่บอกนะครับ โอเคไว้มาดูในคลิปครับผม เดี๋ยว อยากรู้ โอเคผมตัดคลิปครับ <laughs> ตัดคลิปครับโอเคผมในที่สุดก็เข้าสู่ deathmatch แล้วนะครับโอเค หลังจากที่เราไป หลบ <laughs> นะครับ โอเคเว้ยเรามาสโรยกันเลยเว้ยโอ้เชิด เหยียบโอ้ยมึงสิโหดไปไส มึงสิโหดไปไส โอเคผมตุ่ม นอเป็นไงล่ะ มึง <laughs> อัดคลิปอยู่เว้ยคือเราต้องไปสโรยไอ้พวก ยศฮีโร่นะครับ โอ้โหแม่งเป็นเหมือนจะเป็นงานยากนะครับผมโอ้เชิด ชินมากอ้าว ชิบหายลงลาวา คือ what the fuck ตายแน่นอนครับผมโอ้เชิด ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบ่เอาน้องละบ่เอาบ่อย่าอย่าอย่ามึงอย่าเฝ้า โอ้เชิด จบแล้วไง จบแล้วไงฮะโอเคเอาไปเจอกัน episode หน้าเจอกันครับผม นะครับ ที่ชอบไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะยูโน เจอกันครับผม